นี่ทุกคนอยู่ไหนมานี่สิมันมีอะไรแปลกๆอยู่ตรงหน้าต่างตรงนี้มาดูอะไรเฟ่ฉันคิดแผนการดีๆออกแล้ว ตามาหายายหน่อยมาหายายหน่อย
มีอะไรหรือยาย ใครมันมาอยู่ตรงหน้าต่าง
โน่นไงโน่นไงทางโน้นเลย แย่ สำเร็จแล้วแผนของยายนี่คุณครูมาหายายหน่อย
มีอะไรเหรอครับยาย
มีเด็กเรียนโดดเรียนอยู่ทางโน้นน่ะ
ไหนเหรอ
นี่ไง เสร็จไปอีกหนึ่ง นี่คนขายไอศครีมมาที่นี่หน่อย
ว่าไงเหรอครับยาย
มีเด็กอยากกินไอศครีมอยู่ตรงโน้นน่ะ
ตรงไหนครับยาย
โอ้ เสร็จไปอีกหนึ่งนี่ลุงหมอ คนขายเนื้อมาที่นี่หน่อย
มีอะไรเหรอครับคุณยาย
มีคนอยากได้เนื้ออยู่ตรงโน้นน่ะนี่แน่อ่ะไม่เป็นอะไรเหรอนี่แกนั่งตรงนี้อุ้ยแกนั่งก่อน
นี่แกทำอะไรเหรอยายแกออกไปเลย ฮ่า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  คิดจะทำอะไรฉันเหรอ